ดึก มีลมดี โอ้มีเบาหลายดวงเบากองเบาคุ้ยเบาเอียงผู้เบาเวียดนามเบาอัน ไปแล้วดวงหนึ่งจุฬาขึ้นไปแล้วนะครับนี่
เอา
เบิ่งเบาไหม กระบอกหมุนได้ล่ะ
ไว้เชือกไว้เชือก
มีอยู่
ลงแล้ว
เนี่ยครับนี่มีเบาคุ้ยไล่ดงซาดโอ้เตะเหียง เอาลงก่อนเอาลงก่อน เอาเบามาโชว์แล้วครับบ่ได้เอาเบามาแลน เบาโชว์เบาโชว์ โอ้เขาหักอีกแล้วล่ะ
ท่าน ครับอาจารย์ครับ
แม่ตากล่องสิเป็นตากล่องอยู่นี่ เบิ่งความสวยงามนะครับมาสิเลียนให้ เลียนเองเลย มาโค้งยังมา มาทางพี่ เอา เฮ้ยมันคือแบ็คสั้นเดี๋ยว เฮ้ยเบิ้งกันย่อยมันเนี่ยเบิ้งเข้ามันเนี่ยนั่นเข้ามันของหยัง ได้แล้วได้แล้วเอาไป เอา โจรสลัดไปแล้ว ไม่ต้องรีไกลหรอกรีพ่อประมาณพ่อมันอยู่ โอ้ลมแห้งลมแห้ง ซ้ำนี่ก็ได้เลยอย่าไปผูกคุณ ไปได้ว่าเขามาผูกเครื่องคว้างพี่ละ รีบไปอีกก็ได้ ฮึบจัง ฮึบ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  ฮึบมึงฮึบ หมุนจีรอหมุนจีรอแล้วหมุนจีรอหมุนจีรอ
ถึงแม่
เฮ้ย เฮ้ยบ้าผิวบ้าผิว ไม่เสื่อนน่ะ
เดี๋ยวลมแห้งเอาลงไปเลย
ลูกพี่ละโว้ย
เอา
ไป ผู้หนึ่งถือกล่องอยู่ตาย โอ้ยสิมาใส่ผู้ถือกล่องมาดิแม่
เอาหนึ่งแรงบัวลงไป
ว่าจะเรียนหลวด
ตุล่าน่ะ
อย่าเลยอย่าเลย
เอาลงไว้ทั้งล่างหมดเลยนี่
ไปคนลงมา
เอา จับดีๆได้ยายมันหักปีกนกกูจะหัก
ครับผมแจ็คแบ็คโฮ
ไปเอาเสือกมา
เอาละเต้ยเต้ยเอาละผูกเลย
ว่าที่ไหน
แดงเหลือง น้ำกลาง
เอาหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุน
ไปเลยเลย
กินผัก กินผัก แย่เข้าไหม
เบากล้อง ได้ปี ได้ไก่
เอาเชือกไป
คนผู้ใดวะ
ปล่อยลงเลยเต้ยปล่อยลงปล่อยลงซะ
ของแยงวะ
ย้อนย้อนย้อนเสียกย้อนเสียก
ต้มแห้งกันกว่า
ไปแล้วครับดวงหนึ่งถึงร่มเมียงครับ
มัดเข้าไป
เรียบร้อย เบากล้องแก่เข้าไม่กัน <laughs> ลมนรกครับลมนรก เจอลมนรก วัดยังวะ อ้าว
สนุก
อ้าวพ่อพ่อพ่อ ขึ้นดี กินขางอยู่พ่อแล้วมาตรงนี้เต้มาตรงนี้ เอาไปละสร้างมัน เอาคือไปทางพุ่น โอ้ล่มไปทางพุ่น ไปแล้วครับไปแล้วครับจุฬาสายโอ้ยตีละกา <laughs> บ้าขวนตีน โอ้ย มึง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  <laughs> มันเลียนสันโพดมันเลียนสันโพด
เอาไม่เอาไม่เร็ว ดังเชือกอยู่
ปีกหักแล้ว อยู่ดีว่าข้างต้นไม้เลย
เล่นไปใส่มันเร็ว
ปาดล่มแม่
ว่าวิ่งไปปุดตัวเดียวไปดอก
โอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ย ไปแล้วไปแล้วลงคลองโอ้ย จุ่มคลองบัว ปาดล่มแม่ พิษตีน มึง เอาดึกดึก ปาดกัน <laughs> ตกตะกร้าแล้ว เป็นจังได ว้า แม่ง
มันก็ย่างเดินหนานะมัน
เอาเลยมาถือนะแม่เดี๋ยวเกือบแม่
ไปไป
มาพี่มาพี่ยังมาพี่มึงจิตกฮะน่ะ ยางน้ำร่องน้ำยางน้ำร่องน้ำ
ไม่เงี้ยมันนั่นปะ นั่นอาการเก่าพวกเกิด
เลยเสือกเลยเสือก ไอ้รุดเลือดนะมึง
หลุดมือเลยแท้
ตอนหอยเลื่อยเสือกมันบาดมือหอย ก่อมันห่อน
มาน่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 ากูที่นางงุบดินละ ป้าดึงแห้งค่ะขนาดมาเลย
แห้งกูดวงนั่นอีก
บ้ามันปีแข็ง
แล้วก็บึ้ม วันนี้เราจะมาลิ้นว่าโอ้ชักว่าว วันนี้เราจะมาชักว่าวครับ
แต่ลอยลอยอันดวงดำ
บึ้มบึ้ม
มันจะไปของของมิ่นขาดเดี๋ยวถาเบิ้ง
โอ้ยน้ำกันไม่ได้หรอกมันยืนรวมกัน
เพราะฉะนั้นก็ยับไปหาบักมิ่นพุ่น
ปวด
เราไม่กระลงถนนบับหรอ
ไปเลยครับ บ่าวข้างโคก
มาแล้ว
อ้าวบ่มาเซินครับแท้
แม่เอาวิน
มินมินมิน เอา เอาเอาเอาบ่าวสักกระเทียมสักกระเทียมแล้วเอา
ลงคลองไงนะ
สักกระเทียมขนาดเลยบ่าวดวงนี่เอาเอาจะเอายังไงเออ
เริ่ม
เกิน ยับยับพนก
เอาสักกระเทียมบ่าวดวงนี่เอาสักกระเทียมครับเอา สักกระเทียม เบิ้งคุ้ยครับเบิ้งคุ้ยนี่บ่าวคุ้ยครับ
ลงไปได้ลุงใจ ได้แล้วอยู่แล้วนั่น
<laughs> สักกระเทียม โคตรกวนเลย
ยังมาอยู่ล่มอ่ะ
มันสักกระเทียมมึงเห็นบ่น่ะมันเบาหัวน่ะ ปีกมันแข็ง เอา เอา
ไป
<laughs>
ไป ยังมาขึ้นมันสิบ่คักกว่านี่บ่ฮะ ของเจ้าดิปีกกบฮักกันเลย อีเขียวเจ้า
ล่มบนบ่แห้งไอ้เลย
แล้วบนมาแห้งจะเบิ่งบาขวดเดี๋ยวเศร้าเลย แห้งเด้อลม
มันเบาหัว บอกว่าให้เปลี่ยนสนูบ่เสีย
มือย่ำแรงมันล่องมันเป็นจังสิบ่
เอาแล้วครับเอาแล้วครับสักกี่เทียมกินเอา
ตกถนน
เบิ่งผู้ดึงเบิ่งผู้ดึงบุญน่ะ
แกะ
อย่า
เฮ้ยไปทางไหน
ดึงแห้งดึงกดแห้งเลย
ไปทางไหนไปทางไหนตกให้หน้าไปทางไหน
ดึงกดแห้งเลย
เจอบาสักกี่เทียมเอาดึงดึกเอา
ถ้ามันนิ่งมันบ่ดึง
เอาสักกี่เทียมเอาเออเออ
ไอ้ร้อยอันนี้ธนูของดวงเลย ธนู120บ่
เริ่มลง
ร้อย
ลงลง ลงไปมันลงว่ะ ไม่อยู่ล่ะ
กำลังดึงไป
มันต้องปล่อยไก่
บ่าวคุ้ย
สองดวงครับตอนนี้สามดวงอ่ะ สี่ดวงเลยเลยเลย เออตามไปให้ดวงนะตั้งใส่หางยาวๆใส่นะ
เอาบ่าวคุ้ยครับเหลือบ่าวนกแล้วครับบ่าวนก อยากขึ้นแล้ว ไป เอาละครับบัตรที่ดีก็อยู่เป็นที่เรียบร้อย ปรับแก้เรียบร้อยนะครับปรับแก้เรียบร้อยเบ้านก นี่อยู่แล้วสนุรัดที นี่ดวงให้ไล่
อย่าไปเก็บดอกมะลิเด้อ
ดวงให้ไล่
นี่ไม่ลง
<laughs> ว่าวกวนตีน เฮ้ยลงบาดนี่ละ <laughs> เอาตีลังกา
หนี
เอาหมุนหมุนหมุน เอาละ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 ไม่ต้องไกลเต้ย เฮ้ยเสียแล้วเสียแล้ว <laughs> โอ้โอ้ อยู่ดีแต่ว่าโอ้ เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ยับไปยับไป ย่ามันบ่หมุนยับไปย่ามันบ่หมุนยับไป ยับไปเลยยับไปเลยยับไปเลย เบิ่งนะครับผลการล้มแห้งนะครับ เบิ่ง <laughs> เรียบร้อย
เก็บ
เกม พับเครื่อง
มึงปรับเข้าบ่
ฮะ
มึงปรับเข้ามันบ่
เกมล้มแห้ง
ร้อยปรับ
นะครับบาทนี้สิเอานะครับบาทนี้สิปล่อยจุฬา สงสาร ดวง2 เมตร เอาละครับสิปล่อยแล้ว วู้ ไปแล้วครับ180เซน เดี๋ยวไปเบื้องต้นเสียกเลยครับบัด เป็นจังได <laughs> 180 เซนมันเซินมันเซิน
คือเปล่าเขาเมื่อเนี่ย
บ่ฟ้าวกับเมื่อยังไงลูกน้องเจ้าบ่ ก่อเสียก บ้าวขาด
บาง